ใช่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  ขับรถรถดีๆ on the road, keep it reckless. Turn slow, keep composure, stay smart, flexless.
ผมพาคุณสมรมาร่วมงาน Car and Coffee ที่สงขลานะครับ เราเอารถขึ้นเทรลเลอร์กันก่อนเดินทาง แล้วเราก็เดินทางมาถึงที่หาดใหญ่ครับ
Ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้ง good sight ถึงจุดหมาย
เรามาถึงหาดใหญ่แล้วเรามีปัญหาต้องซ่อมรถนิดหน่อยนะครับ รถน้องเก่งเบนซ์แดงมีปัญหาเล็กน้อย ได้เจ้าของอู่ใจดีครับ ชื่ออู่ เค เจ Modify นะครับ ช่วยจัดการซ่อมแซมให้เราก็มาจอดพักกันที่นี่นะครับ นี่คือพักพวกที่มาด้วยกันครับ พี่เจี๊ยบจากร้าน J Grace นี่แกกำลังหยิบของอยู่อ่าหันมาพี่เจี๊ยบเออแล้วก็นี่ครับคนลักพาตัวผมมานะครับ พี่ต้นกล้า พี เค Car Care นี่รถแกครับ โอ้โห เป็นไง เท่ไหม
Beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights
แล้วก็มีเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะครับ นี่พี่กันจากสแตนมาเนียครับ ถ่ายรูปสวยมากนะครับ นี่รถน้องนัทนะครับ จากขับถ่าย โอ้โห นี่เป็นลายเคอร์บี้ Nintendo เป็นไง สวยเชียว เราขึ้นเขาคอหงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายภาพตอนขึ้นเลย ก็เลยได้ภาพนิ่งมานะครับ จากสแตนมาเนียขอบคุณด้วยนะครับ
Got rhythm don't fumble ทุกที่ที่ขับไป focus no surprise สายตา
แล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวเขาคอหงครับ เราขออนุญาตเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปกับวิวสวยๆแบบนี้นี่ชมภาพบรรยากาศครับ
ขับให้ดีใจต้อง calm no rushing คนขับต้อง cool road smooth no pushing ทุกที่ก้าวไปต้องใจ no fussing ขับรถดีๆ every day no crushing
มีคนที่มาออกกำลังกายแถวนั้นขอถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับ เราปิดท้ายด้วยคุณสมรบนเขาคอหง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูบรรยากาศงานต่อครับ
ขับรถดีๆ on the road keep it reckless. Turn slow keep composure stay smart flexless ใจเย็น not a game how we dangerous ทุกท่านต้องระวัง watch the lanes prestige รถดีๆ feel the beat.